ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากช็อปพวกของมือสองโดยเฉพาะพวกแบรนด์เนมนี่แนะนำร้านนี้เลยฮะ ร้านนี้ก็คือร้าน Book Off นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยากช็อปพวกของที่เป็นแบรนด์เนมเยอะเนี่ย ก็แนะนำให้เลือกเป็น Book Off Super Bazaar นะฮะ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายสาขาในหลาย ๆ เมืองเลยนะ ก็ลอง search กันดู วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันนะฮะ บรรยากาศในร้านต้องบอกว่าใหญ่โตมาก ๆ นะ อันนี้เราอยู่ที่ nagoya นะ ก็คือ ร้านนี้อยู่ที่สาขาซากาเอะนะฮะขึ้นมาชั้นบนในตึกนะ ขึ้นมานี่ก็ search ตาม Google Map มาได้เลย ซึ่งจะบอกว่าของแบรนด์เนมที่นี่เยอะมาก ๆ นะ มีทั้งกระเป๋านาฬิกา เสื้อผ้ารองเท้าโอ้เพียบนะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงเลยอะ เนี่ยดูดิ ซึ่ง ก็มาเลือกกันได้เลยนะมันมีของเยอะมากๆ ฉะนั้นมันก็มีทั้งดีแล้วก็อาจจะดีน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าสภาพกับราคาเนี่ย น่าสนใจมากๆเลย อันนี้เราลองมาอีกสาขาหนึ่งในเมือง nagoya นะ ก็คือออกนอกเมืองมานิดนึงฮะ นี่สาขานี้อยู่ที่เซยูอย่างนี้ เนี่ย สาขานี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ พอดีเราตามหาของเนี่ย พวกแบรนด์เนมแบบอยากดูของเยอะๆ ก็เลยมาอีกสาขาหนึ่งนี่ฮะดูอะกระเป๋านี่โอ้สามพันเยนเองอ่ะนี่ถูกมากไหม เนี่ย ซึ่งก็มีของมือสองอื่นเพียบเลยนะร้านนี้นี่ต้องบอกว่าใครชอบช็อปนี่ก็ ไม่ควรพลาดนะหาเวลาแวะกันสักนิดหนึ่งนะ อย่างที่บอกร้านนี้ก็จะมีอยู่ในหลาย ๆ เมืองเลยนะ ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ลองจะ search ดูนะว่าเมืองที่เราไปมี Book Off หรือเปล่าโดยเฉพาะ Book Off Super Bazaar นะ นี่แนะนำเลย